ได้ข่าวว่าน้องชายออกจะไปทำฟรีแลนซ์ไม่ใช่เหรออ๋อผมไม่ได้อ่านประโยคบนขอโทษทีครับอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าน้องชายผมอ่ะเขาพอผมถึงเล่าเรื่องลาออกไงว่าเพราะว่าเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าได้ข่าวว่าน้องชายลาออกผมก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำหรับผมอะการลาออกแม่งผมลาออกมาแม่งไม่รู้เป็นกี่ครั้งแล้วเนี่ย สุดท้ายคนเรามันต้องลาออก ที่ถูกมันเป็นเรื่องธรรมดามันคือผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ลาออกเยอะนะลาออกเต็มไปหมดเลยลาออกเยอะเป็นเรื่องธรรมดาเลย เนี่ยขนาดผมลาออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วผมเริ่มต้นชีวิตได้แล้วขนาดผมลาออกมาแล้วอยู่ในระบบฟรีแลนซ์นะแม่ผมยังอยากให้กลับไปทำงานประจำเลยเนี่ย ถ้าคนจะมองว่าแต่เรื่องน้องผมหรือว่าเรื่องที่เป็นข่าวกันนะผมแค่จะบอกคนดูหรือว่าอะไรคนที่ถามผมเนาะมันเป็นเรื่องปกติครับอยู่ที่เราอาจจะไปให้ค่ามันแค่ไหนก็คือผมต้องมองบอกก่อนเนาะว่าในชีวิตผมนี่ขนาดผมเองเนาะผมไม่ต้องยกน้องชายผมหรือใครก็ตามวันเนี้ย มาคุยเรื่องของผมกันดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของทุกๆคนน่ะมันก็เหมือนกันหมดแหละ วันเนี้ยไม่ใช่ว่าน้องผมหรือว่าผมที่เคยลาออกใครก็เคยทั้งนั้นแหละ กับยุคนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา ใครเข้ามาลาออกไปแต่ถามว่า ผมลาออกจากทุกที่ผมทะเลาะกับทุกที่ไหมไม่เคยผมไม่เคยเกลียดกันผมไม่เคยทะเลาะกับที่ทำงานผมตอนที่ผมลาออกผม happy ดีกันทุกที่กับที่ลาออกไม่มีปัญหา เพราะอะไรเราไปทำงานไงถูกไหมถ้าเราไปทำงานเราไปสร้างสรรค์ผลงานให้เจ้านายเราอะเราเอาเงินอะเราเอาแรงเราไปแลกฝีมือเราไปแลก เราแลกออกมาเป็นเงิน เราไม่ได้ไปเอาเปรียบเขาก็คือสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลอะเรื่องลาออกอะมันเป็นเรื่องปกติผมก็แค่บอกว่านะมันใครก็ลาออกผมส่วนตัวผมเคยมีออฟฟิศผมเคยมีน้องๆทีมงานต้องหลายคนสุดท้ายวันนึงเขาก็ลาออกไปเติบโตผมเลยมองว่าวันเนี้ยไอการลาออกนี่แหละ จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต ถูกไหมครับแต่ถ้าวันเราไม่เคยลาออกเลย เราจะรู้ได้ไง ว่าเราจะหางานใหม่ได้ ถูกไหมเราจะรู้ได้ไง ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเหมาะกับเราที่สุด เราจะรู้ได้ยังไง ว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันใช่เราจริงๆเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเรามีความสามารถมากกว่านี้วะ เราจะรู้ได้ไงว่าโอ้โหเราไปได้ไกลกว่านี้เราบินได้สูงกว่านี้เราจะรู้ได้ไงว่าทำเลอื่นน่ะ มันมีปลามากกว่านี้ เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำตรงนั้นอุ่นไหมเหมือนเราออกไปหาปลาเราจะรู้ได้ไงว่าเหยื่อตรงเนี้ยเหยื่อที่เราใช้อ่ะเหยื่อปลา ว่ามันเหมาะกับปลาแบบเนี้ย นั่นไงประสบการณ์ถูกไหมครับ สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลน่ะอายุของแต่ละคนน่ะวันเนี้ยเราต้องเดินใช้ชีวิตไปอีกเยอะอีกไกลอีกมาก ให้เวลา ได้สอนชีวิตเราบ้าง ใช้บ้างชีวิตอ่ะ ไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่นหรอก แค่ตัวเองเดียวเครียดแล้วผมบอกเลย วันเนี้ย มันคือประสบการณ์ครับถูกไหมการลาออกคือการประสบการณ์เป็นเรื่องธรรมดามีใครในนี้มั่ง ไม่เคยลาออกก็คือการลาออกเนี่ยเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วที่ชีวิตการทำงานของมนุษย์เนาะแต่พอวันหนึ่งที่ เราลาออกแล้วเนี่ยผมก็บอกเลยพอลาออกเนี่ย มัน hard ยิ่งกว่าตอนที่ยังไม่ได้ลาออกนะผมก็พูดกันตรงๆเนาะคือชีวิตคนเราอ่ะ การมีงานประจำทำอ่ะแม่งดีกว่านะหมายถึงว่ามีงานทำอ่ะมันดีกว่าการที่คุณว่างงานนะฟรีแลนซ์ถ้าแปลตรงๆคือว่างงานนะ ออกมาว่างงานนะไม่ได้แปลว่าคุณอาชีพอิสระนะอันนั้นคือพูดให้ดูดีฟรีแลนซ์ไงฟรีแลนซ์คุณคือฟรีแลนซ์สำหรับผมก็รับจ้างทั่วไปเหมือนที่แบบเราเห็นในตลาดกิจว่ารับยกของรับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับผมคือนะถ้าเขียนภาษาอังกฤษก็ฟรีแลนซ์ถูกไหมก็เราก็พูดให้มันดูดีไปงั้นแหละจริงๆก็คือรับจ้างทั่วไปมึงรับจ้างทั่วไปไงคือชีวิตการเป็นฟรีแลนซ์มันไม่ได้ง่ายผมก็บอกเลยมันไม่ได้ง่ายพอสุดท้ายมันไม่ง่ายเลยเด็กทุกคนแม่งอยากมาเป็นฟรีแลนซ์อยากเท่อยาก cool อยากเฟี้ยวผมบอกเลยมันไม่ง่ายมันเหมือนคนที่บอกว่าอยากเป็นศิลปินอ่ะ อยากเป็นคนนี้ว่าอยากเป็นหมอว่าอยากเป็นนี้อยากเป็นนั้นพูดมันง่ายไงแต่พอเวลาจะทำจริงๆอ่ะมันยาก คือสุดท้ายอ่ะมันสิ่งสำคัญคือการกระทำผมถึงบอกไงว่ามันต้องอดทนทำจนกว่ามันจะเห็นผลบางทีแม่งคนเรามัน เวลาเราพูดอ่ะมันมีความเป็นไปได้หมดแหละว่าเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะไปทำนู่นทำนี่มันเป็นไปได้หมดแหละแต่พอถึงเวลาขั้นวิธีทำอ่ะตอนวิธีทำอ่ะลงมือทำ ไอ้สำเร็จนั้นอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรมันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ยอมแพ้มัน มีอยู่แค่นั้นนะสูตรมันมีอยู่แค่นั้นห้ามยอมแพ้ อย่างเช่นยกตัวอย่างพี่ชายผมญาติผมเนี้ยมึงจะไปรอดเหรอถ้ามึงลาออกอ่ะถ้ามึงไปไม่รอดมึงภาระพ่อแม่นะ เข้าใจว่าบางครั้งมันไม่ได้มาจากประโยคที่ดี เหมือนผมเช่นกันผมเป็นพี่ผมก็ค้านน้องวันนั้นน่ะ ค้านที่บ้านเลย ถ้าน้องจะไปเรียนตามเพื่อนน่ะผมใช้ในฐานะพี่ผมไม่ให้เรียน ผมไม่ให้มันเรียนถ้าเรียนแล้วไปเรียนตามเพื่อนเรียนเพื่อเรียนไม่เรียนไปเล่นน่ะไม่ให้เรียนเรียนคือการเรียนคือการเรียนรู้จริงๆมึงต้องตั้งใจเรียน เพิ่งไปเรียนเพื่อไปหาสาวไปเล่นไปทำเพื่อนทำเท่ทำทรงอย่าไปเลย เสียตังค์ว่ะเบืองตังค์ที่บ้าน ถูกไหม วันนั้นแล้ววันหนึ่งที่น้องผมกลับมาตัดสินใจเรียนน้องผมชอบมากเลยสิ่งที่น้องบอกกับผมนะ เบสแม่งอยากแซงพี่เบิร์ดว่ะ เบสแม่งอยากแซงพี่ตัวเองว่ะ ถ้าเบสไม่เรียนอ่ะเบสแซงพี่เบิร์ดไม่ได้ว่ะ หมายถึงแซงผมอ่ะ น้องมันอยากชนะผมมาตั้งแต่เด็กไม่คือผมอ่ะเกิดก่อนมันตามหลังผมมาผมรู้นิสัยผมมันรู้นิสัยผมแล้วผมก็รู้นิสัยมันดี มันอยากชนะผมมาตั้งแต่เด็ก ผมก็เลยบอกว่าโอเคจะเรียนคณะไหน ถูกไหมผมยิ่งสนับสนุนเลยน้องอยากเรียนเพื่อชนะผมโอ้ยทำไมจะไม่ชอบล่ะชนะพี่ตัวเองผมก็รอคำนี้มาทั้งชีวิต อยากชนะผมสิจงอยากชนะผมสิจงอยากชนะสิ แล้ววันหนึ่งที่มันตัดสินใจพี่เบิร์ตหมายถึงเขาจะเรียกผมว่าเบิร์ตเนาะ คือพี่เบิร์ตผมอ่ะ อยากจะออกจากพี่เบิร์ตไปเรียนต่อ แล้วก็จะไม่รับงานแล้วเพราะว่าอยากจะโฟกัสกับการเรียน เฮ้ยโอเคได้ไปลุยกันน้องไปเรียนปุ๊บแล้ววันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสมาทำงานนู่นนี่ผมก็ชวนน้องมาทำงานชวนมาทำงานมาหาเงินมาหารายได้มาเรียนรู้ประสบการณ์แต่วันหนึ่งคุณจะเติบโตไม่ว่าจะเรื่องไหนจะว่าไม่ต้องยกตัวอย่างใครไกลยกตัวอย่างผมสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะออกไปเติบโตหรือว่าจะมีทิศทางที่แตกต่างกันออกไปขนาดวันนี้ผมเป็นพี่เป็นน้องกันถูกไหมผมเคยเปิดออฟฟิศมาด้วยกันเริ่มทุกอย่างสร้างมาด้วยกันแต่วันหนึ่งที่น้องมาพูดกับผมว่าผมอยากเก่งกว่าพี่ว่ะผมอยากไปได้ไกลกว่าพี่ว่ะ งั้นมึงต้องไปมึงต้องไปเรียนมึงไปหาประสบการณ์กูยินดีสุดท้ายนี่คืออาชีพกูกูคงไปได้ไม่โดดเด่นหมายถึงว่าไปได้ไม่ สุดท้ายมันก็คือยังอยู่ในสายอาชีพนี้แหละคือกูทำอาชีพนี้แหละสาย production สายทำสื่อนี่แหละ สายนี้แหละสุดท้ายมันไม่ได้โยกย้ายไปสายอื่นเลยมันคือสายนี้แหละ แต่วันหนึ่งที่มึงอยากจะเติบโตเก่งกว่ากูแซงกูมึงต้องไปเรียนสร้างความรู้ให้สมองมึง สร้างประสบการณ์ให้มึงสุดท้ายมึงจะได้แซงกู